9 เดือน 10 2064 เนาะจะมาลงแนวทางเลขให้มีฮานอยแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นจีนเช้าบ่ายวันนี้นะครับผมจะมาลงให้เลยพี่น้องเฮาใครมาแล้วขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจลงเลขด้วยเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเด้อปะไปเอาแนวทางวันที่ 19 วันนี้กันดีกว่าเนาะไปกันเลยจ้าแป๊บหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเนาะโอเค อ่ะ มาเริ่มที่หุ้นจีนกับดาวโจนส์ก่อนเลยเนาะสบายดีจ้าสบายดีบ่ทุกคนเลยจ้า สบายดีบ่ทุกคนเลยเด้อเนาะ วันนี้วันที่ 19 เดือน 10 2004 หุ้นจีนเช้าบ่ายวันนี้ให้รูด 0 กับ 8 เนาะรูดตรงๆเนาะย้ำว่ารูดตรงๆถ้าเลขมันเข้ามันจะเข้าตรงๆเลยแต่ถ้าใครอยากปิ้นกลับก็แล้วแต่น้องเนาะผมให้รูดตรงๆเลยรูด0รูดยังไง0 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9ตรงๆเลยรูด8รูดยังไง 8 0 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9รูดตรงๆเลยบนล่างเนาะบนล่างเนาะหุ้นจีนเช้าบ่ายถ้าไม่ออกตอนเช้าก็ให้ต่อตอนบ่ายเด้อขอให้เฮงเด้อทีนี้ดาวโจนเราได้อะไรดาวโจนเราได้ ดาวโจน VIP วันที่ 19 จะเป็นเวลาเที่ยงคืนวันนี้วันที่ 20 จะเป็นเวลาตี 3:05 นาทีเนาะ ให้ เด่น 3 กับ 4 รูดเลย อันนี้ย้ำว่ารูด 3 รูดไปกลับรูด 3 รูดยังไง 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39รูด 3 รูดไปกลับบนล่างทั้ง 2 เวลาเลย ทีนี้ ย้ำว่ารูด 4 รูดตรงๆไม่ต้องกลับเนาะรูด 4 รูดตรงไม่ต้องกลับรูด 4 รูดยังไง 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 เลยเนาะอันนี้เอาตรงๆเลยแล้วก็บนล่างผมเน้นให้ 43 เลข 3 ตัวให้ไป 943 ทั้ง 2 เวลาเหมือนกันรูด 4 รูดตรงๆรูด 3 รูดไปกลับดาวโจนส์ VIP เนาะทั้ง 2 เวลาทั้ง 2 วันที่เนาะขอให้เฮงๆเด้อจ้าเด้อ อ่ะทีนี้เรามาปิดท้ายที่ฮานอยปิดท้ายที่ฮานอยกัน มาเลย ฮานอยของเราวันนี้ วันที่ 19 เดือน 10 2064ฮานอย 4 รอบ 4 เวลาให้เด่นไปที่ 7 กับ 6 ลูดเลยถ้าใครไม่ชอบที่ผม เลขเรียงที่ผมได้คัดมาให้ถ้าใครไม่ชอบก็ให้รูดเลยเนาะรูดทั้งบนทั้งล่างปีนกลับด้วยเนาะรูด 7 กับ 6 เลยเนาะ ถ้าใครไม่อยากชอบรูดไม่ชอบรูดเลยก็เอาตามผมก็ได้เนาะมี 76 79 70 71 72 73 69 60 61 62 63 ใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลยเนาะมี90 91 92 93 01 02 03 12 13 23แล้วแต่พี่น้องเลย ปกติผมจะคัดให้มี90 23เลยเนาะเลข1ไม่มีเนาะแต่ถ้าใครไม่อยากเอาเลข1ก็แล้วแต่พี่น้องอันนี้ผมจะ ทำอย่างนี้ไว้เนาะ ตรงนี้ไม่มีก็ได้หรือว่ามีก็ได้เนาะตรงนี้เนาะเลข1เนี่ย ตำแหน่งนี้เนาะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วแต่พี่น้องจะข้ามเลยก็ได้ 92 93 02 03 หรือว่า 70 72 73 เลย 60 62 63 69 60 2 3 เลยเนาะข้าม 1 ไปก็ได้แล้วแต่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ตรงนี้เนาะแล้วแต่พี่น้องจะเอาเลยเนาะผมติ๊กไปแล้วเนาะทีนี้สูตรเทียบทำออกมาได้ตามนี้พี่น้องสูตรเทียบทำมาได้ 3 4 5 7 8 9เนาะ7เป็นตัวเด่นเนาะคิดว่า 9779 น่าจะมาวันนี้เนาะ น่าจะมาทั้ง 4 เวลาเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกเวลาไหนก่อนหรือว่าจะออกบนออกล่างผมยังไม่รู้เลยสูตร 3 ตัวทำออกมาได้ 7 8 9 0 เลยเนาะนี่ 79 มาอีกแล้วมาซนกับอีก 70 ก็มีเนาะ เลข 3 ตัวให้ไปประมาณนี้บนล่างเลยขอให้เฮงเดอร์ฮานอยวันนี้ วันที่ 19 เดือน 10 2004 ทั้ง 4 รอบ 4 เวลาขอให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาดูผมเฮงๆทุกท่านเลยจ้าเนาะอ่ะ โอเค คลิปต่อไปจะลงลาวสตาร์ให้กับลาวสามัคคีให้เด้อคลิปต่อไปเด้อจะลงต่อให้เลยเนาะอันนี้คลิปนี้มันจะยาวเกินไปเนาะ สรุปง่ายๆว่าเนาะ วันที่ 19 เดือน 10 2004 วันนี้เนาะก่อนจะเอาเลขผมไปซื้อครับฟังคำเตือนก่อนคำเตือนเลขที่ให้ไปดูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าหวยมันจะออกอะไรเนาะผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกอะไรจังซั่นจะว่านำเลขไปซื้ออย่างมีสติเด้อครับเด้อ ไม่ต้องเชื่อผมเนาะไม่ต้องเชื่อผมหรือว่าไม่ต้องเชื่อคนอื่นให้เชื่อใจตัวเองเลยเนาะตัวเองซื้อก็ซื้อเวลาไหนก็ขอให้เฮงพี่น้องเฮาอ่ะสำหรับคลิปนี้จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สบายดีบ่ทุกคนจ้าสบายดี สบายดี